สวัสดีครับพบกับกระผมชอเชฟในรายการ Fab Gamer ทุยไม่ใช่ อุ้ย มาถึงก็กระตุกกันเลยนะครับ โอเค และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่นี่ก็คือเกม Crysis 3 นะครับ <laughs> ยังไม่เลิกยังไม่เลิก โอเค ต้องขอบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ย ตามปกติแล้วผมไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่ภาคแรกกับภาค 2 นะครับ มาเล่นอีกทีภาค 3 เลย เพราะว่าผมได้ผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับ อย่างเป็นทางการก็คือเว็บ gamefeeling.com นะครับ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้อง www.gamefeeling.com อุ๊ ใช่ครับ มันต้องใส่ feeling อย่างนี้ ไม่ใช่คนละ feel แล้วนะครับสำหรับเกมเว็บ gamefeeling.com จะเป็นเว็บขายเกมนะครับ เป็นการขายแบบดิจิตอลนะขาย <laughs> คล้ายๆหลบแบบดิจิตอลไม่ใช่นะ เป็นการขายแบบเราซื้อ key มาแล้วมา redeem มา activate ใน Steam หรือว่า Origin อะไรเงี้ยลองเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนี่เลยนะครับ เกมสถูกซื้อสะดวก เอ้ย เกมถูกซื้อสะดวกแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ได้มีแต่เกมอะ เอาลุยเดี่ยวเลยไม่แบ่งเพื่อนเลยนะ ไอโลนนี่ชื่ออะไรผมยังไม่รู้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวยังพูดไม่จบ ยังมีเกม gaming gear ด้วยนะครับ ไม่ได้มีแค่เกมนะครับ ลองไปดูราคากันได้สวยๆ เชงๆเพียบเลย พออะไรอย่าโฆษณามาก เดี๋ยวพี่ก็ดีใจ โอเค เรามาพูดถึงเนื้อเรื่องของเกมนี้ดีกว่าครับ Crysis เนี่ย ถึงผมจะไม่เคยเล่นแต่ผมก็ไปอ่านเนื้อเรื่องมานะว่ามันเป็นไงมาไง Crysis เป็นเรื่องของ มันมีฝรั่งมาจองที่นั่งไว้นะครับ แล้วมีคนมา sit down มานั่งไว้นะครับ ฝรั่งก็เลยถามว่า Crysis Crysis ทุย ไม่ใช่นะครับ เป็นเรื่องของเมื่อภาคหนึ่งเนี่ย มีอุกกาบาตตกมาที่เกาหลีเหนือนะครับ ก็เกาหลีเหนือก็เลยปกปิดเป็นความลับไม่ยอมบอก ไม่บอกคนอื่นนะงกอะกักว่างั้นนะครับ อเมริกาก็เลยด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็เลยส่งทีมDelta Force มา เพื่อเฮ้ย มาเพื่อตรวจสอบนะครับว่าไออุกกาบาตที่ตกมามันคืออะไร พอมาปุ๊บก็อุกกาบาตที่ว่ามันเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นเอเลี่ยนนะครับ คล้ายๆ Decepticon เฮ้ยจำไม่ได้เหรอ เราพวกเดียวกัน เราพวกเดียวกัน ไอโลนี่ชื่ออะไรครับ ไซโค แล้ว nano suit นายล่ะ nano suit คือสูทที่
Skinned me.
โพเพตใส่อยู่โพเพตคือเนี่ยครับตัวเอกเราชื่อโปเป็ดเป็ดโปรนั่นเองครับไซโคบอกว่ามันโดชุดเราไปหมดแล้ว ชุดเหลือนายคนเดียว
That suit now.
เข้าใจไหมอ๋อคือชุดสูทนาโนเนี่ยเหลือของเราอันเดียวครับเขาเรียกว่าเป็นสูทแบบอเนกประสงค์อะสูทรัดรูปมีกล้ามมีเกิ้มอะไรเต็มไปหมดนะครับเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยโพเป็ดโปรของเราเนี่ยก็คือความหวังเดียวที่จะกำจัดต้านทานเอเลี่ยนพวกนั้นได้นะครับ ซึ่งตอนนี้แม่งกระจายกำลังไปทั่วโลกแล้ว ต้องกด enter ก็ไม่บอกเมื่อกี้ก็นั่งงงตั้งนาน เหนื่อยขอพักก่อนพูดเยอะละ
Here, take my backup.
เอา ไปปืน
Dane,
โอ้โห
three to come out.
มันกระตุกครับช่วงนี้ครับ
Keep low.
สมคำล่ำลือเลยครับ Crysis เนี่ยใช้ระบบใช้ Engine Crytek ในการพัฒนานะครับซึ่งมันทำให้กู cry เลยครับกู cry มากๆนี่ปรับเป็น 720p นะครับแล้วก็ กราฟิก Very High ก็จริงเดี๋ยวเราดูใน Advanced นี่ครับ ปรับตามที่มันแนะนำในการ์ดจอ Nvidia ครับก็ได้ประมาณนี้ครับ Very High บ้าง High บ้าง Medium บ้างนะครับก็ดู ยิงทีน้ำพุ่งเลย นะครับก็เรากดอัดผมกดอัดแฟบไปด้วยเนี่ยก็
Dave,
ได้แค่นี้แหละครับก็จะมีกระตุกบ้างอะไรบ้าง
Bandit, make the diversion.
frame rate ตกบ้าง
Prophet,
ก็
let's go.
ไปไซโค ดูน้ำดิครับ
Romeo Actual, this is Romeo 1.
ดูน้ำครับดูน้ำ
Initiating burnout, over.
โรมิโอ เรามีทีมโรมิโอ 1 โรมิโอ 2 นะครับยังไม่มีจูเลียตนี่เราต้องตามอีไซโคไปนี่หว่าเรามาตามโรมิโอทำไมวะ
Got to get you in there, inside the dome.
เฮ้ย
There's a war starting.
เราต้องไปข้างในโดมที่ นั่นสงครามได้เกิดขึ้นแล้วอัลฟาเซฟเหรอ
The Alpha Ceph? No. Remember those guys who shot you full of K-box in Siberia?
ไม่ใช่ จำ ไอคนพวกนั้นที่ ยิงนายที่ไซบีเรียได้
The guys who had you in lockdown for God knows how many years?
เปล่า จำไม่ ได้ครับฉัน
The guys who tore the nanosuit from my flesh?
ความ จำ เสื่อมจริงๆผมไม่เคยรู้
The guys who are going to do the same to you?
มันเป็น คนที่เอา nanosuit ฉันไปอ่ะแล้วมันก็กำลังจะถอด
Cell,
สูทนายด้วยมันคือเซลล์
those guys.
เซลล์เหรอเอ้า ชิบหายแล้วมัวแต่ฟังมัวแต่อ่านเนื้อเรื่องตกน้ำเลยครับชิบ ขึ้นได้ไหมเนี่ย nanosuit โอ้ยขึ้นทางนี้แล้วกันครับ
That's Nax,
รอกูด้วย
Cell Security AI.
รอกูด้วยไซโค ไซโคมึงจะรอกูไหมไม่รอเหรอไม่รอวิ่งเร็วนะเว้ยโอ้โหแม่งวิ่งยังไม่ถึงเลยครับ ดูน้ำฝนน้ำฝนไม่รอไม่รอยิงไม่โดนด้วย มี wind walk ใช่ไหม หลบดิวะจะวิ่ง ยืนหัวเม่งอยู่ได้ เฮ้ยมันหลบแล้วมันหลบแล้วเราหลบมันทำเป็นคอมมานโดอ้าว อะไรวะโอ้สาทำเทพปิดประตูอัดใส่ตรงนั้นอ้าวยิงปืนลั่นโทษ ว่าไง
Silencer on.
Silencer on ใส่ silent ซะ ทำไมต้องทำหน้างั้นแค่ใส่ silent กด X อะ silent อันไหนครับอันนี้โอเคเฮ้ย อุ้ยมีปรับตรงปรับแต่งปืนเดี๋ยวขอยิง มันก็ไม่ได้เงียบอะไรเท่าไหร่นะ
We're walking straight through the front door.
และไซ โคนะ เราต้องผ่านประตูข้าง หน้านี้ไป
Surprise is going to be our only chance.
เราต้องเซอร์ไพรส์มัน
No one's crazy enough to give this a go.
นะ ไปอย่างเงียบเอ้ยเห็นขาด้วยเว้ยเห็นขา moonwalk moonwalk เอ้ยจะเปิดแล้วแป๊บนึง แป๊บนึงกด E อะไรเนี่ย
Let's do this quietly.
activate cloak
They've got QRF teams on standby.
อุ้ย wind walk ได้ด้วย ฉะนั้นมันต้องบิดได้ชิมครีมได้ครับ นี่อะไรเฮ้ยปืนอุ้ยปืนใหม่ฉะนั้นมันต้องปรับแต่งได้ครับใส่ silent ก่อนอันดับแรก แล้วก็มี scope scope มันมีอะไรบ้างครับเมื่อกี้มีเลเซอร์สี แดง
They pulled everyone off leave for this guy?
ซึ่ง เอาอันนี้ดีกว่า red dot red dot จริงด้วย เอ้ยเซลล์ไอพวกเซลล์ ไอพวกเซลล์ ไอพวกเซลล์สัตว์ชั้นต่ำเดี๋ยวก่อนครับต้อง wind walk ไปแบบเอ้ย low energy ด้วย เอ้ยหมดยิงโอ้ยเพิ่งได้ยิงอันแรกอะเนี่ย ไม่ได้เล่น ประสบการณ์จาก Far Cry ล้วนๆล้วนๆทำไมมันยิงไม่ไอ้ red dot ก็อยู่ตรงกลางทำไมปืนมันกระจายไปทั่วเลยวะมึงยิงเป็น shotgun เหรอ ต้องศึกษาเยอะเลยครับปืนเอ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยบิดบิดเอา จะบิดชิมคีนซะหน่อยไปต่อยกระเด็นเลยครับโอ้โหถ้าต่อยมันรุนแรงมากอันนี้กูเก็บปืนใหม่มาเนี่ย เดี๋ยวก่อนใส่ silencer ก่อนครับ เป็น red dot เหมือนเดิมมันปืนเดิมนี่หว่าจะเก็บมันทำไมวะ เฮ้ย นี่อะไรครับเอ้ยกด F เอาหยิบได้ด้วย หยิบได้ด้วยโอ้โหอุ้มถัง เอ้ยเดี๋ยวจะเปิดประตู จะเปิดประตูไม่ได้จะหยิบถัง เฮ้ยหยิบเอาอ้าว อีไซโคงมาไม่ซุ้มไม่เสียงเกือบตายเลยมันมาไม่ซุ้มไม่เสียงเหรอ Power Storm Damage นี่เราต้องกลับไปที่โดมเหรอครับ Romeo One ไปแล้ว ตอนนี้เรายังสู้กับพวกเซลล์อยู่นะครับไม่ได้ ยังไม่ได้เจอเอเลี่ยนสักตัวโอ้โหตรงนี้มานี่ frame rate ตกเลยครับ คาดว่าน่าจะเป็นปริมาณน้ำฝน
That was a bit messy. Maybe you need this.
เนาะนายต้องใช้นี่นะ นี่อะไรครับเฮ้ย
Bow?
ธนูเหรอ
Yeah. Makes you an invisible silent killing machine.
ใช่ ทำ จงไปอย่าง invisibility ไปแบบ
Serious kit, this.
wind walk
You like it?
แล้วก็ฆ่าแบบเงียบๆถามว่า
No. Well, that's because you haven't heard the good part.
ชอบไหมไม่ชอบ
Carbon lasers map that bow to your nanosuit.
แต่จะบอกว่า กูโคตรชอบเลยครับธนูเนี่ย
It has enough kinetic energy to stop a rhino dead.
นะ ต้องใช้ energy
With interchangeable heads, you can drop an explosive charge on any target.
ธนูเนี่ย มัน อนุภาพรุนแรงมึงโฆษณาใช่ไหมเนี่ย
And best of all, you stay cloaked.
มันสามารถทำดี ที่สุดนะ
You like it now?
ชอบมันหรือยัง
Coming around.
จะลองดู
Good. Now let's move out.
Good now let's move เราจะมาลองใช้ธนูนะครับ
Let's go.
อุ้ยมันเล็ง <laughs> ทำไมเล็งไปเลย เดี๋ยวดูว่ามันปรับแต่งอะไรได้บ้าง low draw weight น่าจะเป็นระยะการดึงลูกธนูหรือเปล่าวะ เอาอันแรกก่อนครับ โอ้ยมีหลายหัวด้วย มีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่หัวระเบิดสิวหัวช้างทุย Romeo One เราไปถึง Foxtrot 4 แล้ว เอ้ยเอ้ยมีคนอยู่ข้างนอก อย่าเพิ่งเปิดนะเว้ยให้กูเปิดเอง โอเค เปิดเอง Stay Invisibility ไหนดูดิ ไหนดูเด้ไหนดูดิ ยิงอัดหลังเหรอ ยิงอัดเซลล์เซลล์ใส่เสื้อละเซลล์ใช่ไหม โอ้ยมันสุดยอดจริงเลยครับ มันยิงแบบให้ความรู้สึกว่า ลูกธนูเนี่ย มันเข้าไปปักที่หัวนม หมดยัง มันเห็นเราหรือเปล่าวะ รู้สึกว่ามันจะเอ้ย energy จะหมด เดี๋ยวเรา recharge ก่อนครับ ถ้า energy หมดเนี่ย wind walk เราจะหมด อุ้ย ยิงใครยิงไซโคเหรอเอ้ย ได้ข่าวมันเก็บลูกธนูได้วะ รู้สึกว่าเมื่อกี้ยิงไป3-4นัด กระสุน อ๋อ มันน่าจะเก็บได้ บิด ชิมคีน low energy แป๊บนึงครับ มีวะ มีวะ อย่าโผล่มานะกูมีแค่ธนูเนี่ยมันสามารถยิงได้ทีละเป้าหมายยิงได้ไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่ยิงระยะใกล้โอ้โหสามตัวสามตัวอย่าเกาะกูหนาเกาะ nano suit อย่ามาดูถูกอย่ามาดูถูกนาโนโอ้ยอุ้ยอุ้ย มันไม่ใช่อีโนนะเว้ยไม่ได้แก้ท้องผูกเอ้ยไม่ได้แก้ท้องอืดนะ นี่กูเพอเจออะไรเนี่ยขึ้นไปข้างบนดีกว่าดูปริมาณน้ำฝนเนี่ยครับ เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรใน map สีแดงๆครับ ไม่มีเหรอ หลอนเบงเอ้ยอะไรเนี่ย collect data โอเค ไปต่อนะแจ้ทำไมไปไม่ได้อ้าว นี่ไซโคมันเพิ่งมาฮะทำไม ปาด้วยโซฟาปาด้วยเก้าอี้เลย ต่อยเหม่ง ลงมาลงมาทู่ complete แล้ว complete แล้วเหรอ โอ้มันเก็บลูก ธนูได้จริงด้วยครับ
Make sure you keep it steady when firing.
เฮ้ย เอาเลยเหรอ ใจเย็นครับพี่น้องครับ พี่น้องโล้นครับ โอ้โห ท่ามกลางปริมาณน้ำฝนยังสามารถ ระเบิดได้ครับ แหม มันช่างเป็นอะไรที่ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย มาประลองความแม่นเหรอ ไม่ได้หรอกครับ skill เยอะ ถึงแม้จะไม่เคยเล่นเกมนี้เนี่ย นะ เอ้ย
We need to hurry up. Go on.
กด B Supervisor ทำอะไรครับ F to hack โอ้ยยังจะมี hack อีกเหรอ hack ยังไงอ๋อ F ไม่ยากครับไม่ยาก รีบไปครับรีบไปครับสา hack ให้แล้ว
Walking it.
นี่เรากำลังไปที่ไหน เนี่ย
This is Cell's home front.
นี่คือเซลล์ Homefront นี่คือ
Got about one, maybe two thousand.
ด่านหน้าของเซลล์นะครับ แล้วเซฟเซฟล่ะ
Mate, aliens are finished. You should know that by now.
เอ้ ยเอเลี่ยนมัน ทำลายไปหมดแล้วทำลายเซฟนี่มันคืออะไรวะ ผมรู้จักแต่สเต็ปซิลอะครับ มันอาจจะเป็นชื่อใช้เรียกไอกองกำลังอันที่แล้วของภาคที่แล้วก็ได้ภาค2ครับ ซึ่งผมไม่รู้จักมันรู้จักแต่สเต็ป F ปา มีของเล่นเยอะจังวะ เอามาปาเล่นหน่อยดิ
Oh, you've got to be kidding me.
โอ้ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย ไซโครีบไป มึงวางปืนทำไม อย่าวางปืนตอนนี้ต่อยปืนพัง ต่อยปืนพังต่อย
Fucking soap now, show me your face!
โชว์หน้ามาดิ กูจะ
Let's go!
let's go ไซโค เอากดเหรอ กด R ช่วยกด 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 กด
I will find you.
มันเห็นอะไรวะ
I will fucking find you!
กูจะตามหา มึง กูจะตามอ๋อนี่หน้าไซโคอ่ะ มัน โดนถอดชุด
You're awake when they cut you out, you know.
มันโดนถอดชุด นี่เองครับอย่าดูอย่าดูอ๋อมันรู้ว่าเจ็บ
A lot of the lads died screaming. Their hearts gave up from the shock.
ปวดอย่าดูอย่าดู อย่ามาด่ากูได้ไหมวะ กูไม่ได้เป็นคนถอดชุดมึงด้วย ไม่ต้องมาอิจฉากูที่กูยังมีชุดอยู่อะชุดกูไม่ได้ซักมากี่ปีแล้วเนี่ย ไม่ต้องมาอิจฉา โคตรเหม็นเลย เหม็นเปรี้ยวตัวเอง มึงจะไปไหมจะไปไหมวะ ไปได้แล้ว
Let's go.
กูชวนตั้งนานมา let's go ทีเดียวแล้วก็ไป ไม่ถงไม่ถามสุขภาพกูซักคำ ไปได้แล้วครับ
Okay, I'll give you cover.
ปริมาณน้ำฝนอยู่แล้ว
Let's link up on the far side.
โอเคฉันจะ cover ให้ ไปทางนู้นเลย ฝั่งนู้น มึง cover แล้วมึงขึ้นไปไหนทำไมไม่เต้นน่ะ again again and again and again โอ้โห มันแท็กได้ อุ้ยแท็กแท็กแท็กมึงเยอะเลยแท็กกูลงแท็กแท็กลง Facebook แล้วเนี่ย ไปตามเอารูปมันได้นะครับ แท็กทั้งหมด โอ้โห แม่งเยอะว่ะ บานเลยครับช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ชีนะ ชาวบ้านเดือดร้อนมีการแท็กรูป ใน Facebook กระจายรายได้ มันรู้ป่าวะเนี่ย อุ้ยมันรู้มันเหลืองแล้วมันเหลืองแล้ว เดี๋ยวฟังก่อน เหมือนมัน call backup อะไรสักอย่างครับ ยิงก่อนเลย ตอนนี้ยังเหลืองอยู่ คาดว่าถ้าเป็นแดงนี่ มึงขึ้นมาดิวะ เฮ้ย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 มันเห็นแล้ว มันรู้แล้วว่าเรามา โอ้แม่งเรียกเรียกเหรอเรียกเหรอเต็มหัวครับ เต็มหัวครับ มันเรียกอะไรมาวะ เดี๋ยวก่อนเผื่อมาเยอะ เปลี่ยนปืนก่อน เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียง อุ้ย
That just made my job a little bit harder.
เฮลิคอปโอ้โห วิ่งวิ่งวิ่งโดนยิงทีวิ่งวิ่งอย่าพึ่ง อย่า โอ้โหแม่งเฮลิคอปเตอร์ว่ะ ต้องใช้ เดี๋ยวก่อนกูคิดไม่ทันกูคิดไม่ทันว่ากูจะจัดการอะไรกับมึงดีกูคิดไม่ทันคิดไม่มีอะไรสอนกูเลยเหรอวะเปลี่ยนเป็นอุ้ยหลบหลบหลังเสาอะหลบเปลี่ยนเป็น สิวหัวระเบิดสิวหัวระเบิดสิวหัว โอ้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 อยู่ไหนวะอ้าวเขามาคน บึ้มเอาไม่ระเบิดเอาไปอีกดอก พังพัง โอ้ย มาอย่างนี้วิ่งเลยนะครับเนี่ย เหลืออีกบานเลยที่แท็กไว้เนี่ยโอ้โหค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ wind walk และอัดต่อนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้ยโอ้โหไม่ได้แท็กไว้เนี่ย เป็นคนไม่มีหน้ามีตาในสังคม ไม่ได้โดนแท็กโถ่เอ้ย มีปืนใหม่ๆให้วะนอกจากปืนเนี้ยอยากได้ปืนโอ้โอ้ละ ผมยังไม่ค่อยชินกับปืนประเภทนี้ปืน แบบเนี้ย เกม FPS นี่แล้วปืนแบบนี้นี่ผมบางทีมันเล่นแล้วมันจะวิงวิงมันจะเวียนหัวครับฉะนั้นต้องให้เวลาผมหน่อยนะครับเวลาในการปรับตัวนี่ wind walk ก่อนเลย โหตรงนี้มีสองนี่มี ยิงโดนใจเย็นตกใจต้องจะไปยิงไม่โดนวะปืนภาษาอะไรเนี่ย อยู่ไม่ได้แล้วครับเหลืออีกสองตัวทางด้านนี้ทั้งเอาไปหนึ่งเอาไปอีกสองทีตาย ไปแล้วเหลือข้างหลังตัวหนึ่งแต่ว่า เรารีบไปดีกว่าครับ F โอ้โหมึงยังจะ hack อีกเหรอ hack hack อย่ามาเยอะกับกรูโอ้ยรอด
Be there in a second.
ถือถังมาด้วย ได้เวลาเปลี่ยนแผนแล้วแน่ใจนะว่านายจะต้านทานไหวอะตรงนั้นอะ อู้อย่ามาเยอะ กูไม่ต้องการชุดสูทแบบมึงหรอกอ้าว ไม่ต้องการก็ไม่บอกกูไม่น่าปลอบใจมึงเลย เอาให้กูไปยังเนี่ย ใส่ red dot scope อันนี้ไม่เอาดีกว่าไม่มั่นใจครับจากประสบการณ์การเล่นเกม FPS โอ้โหฟังไปฟังมาแม่งเหมือน Whitening FPS 35อะไรเงี้ย เล่นเล่นแล้วมีเลเซอร์แดงๆออกมางั้นไม่ค่อยจะรุ่งเลยครับ ต้องผลักดันแบงค์หน้ารอจะอุ้ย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 มึงเห็นกูเลยเหรอแท็กก่อนแท็กลงเฟซลงเฟซลงเฟซบุ๊กมึงโดนแน่มึงโดนแท็กกูประจาน กูแท็กประจานเลยพวกมึงเนี่ย โอ้โอ้โอ้แท็กก่อนก็ไม่ได้ มึงหาเรื่องผิดคนแล้วมึงหาเรื่องผิดครอบครัวแล้วครับผิดครอบครัวโอ้โหแม่นจังวะ แม่บางทีก็น่าทึ่งในฝีมือตัวเองนะครับเฮ้ย เฮ้ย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  wind walk ไปต่อดีกว่า จัดแบบไกลๆแนบเนื้อกันเลยดีกว่าครับมัน low energy จังวะ ทำไม energy มีน้อยจังเลยมีอัพเกรดอะไรปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยคาดว่าน่าจะ โอ้ยมีพวกไม่ได้ tag ไว้ด้วยนี่หว่าแย่แล้วแย่แล้วยิงไม่โดนยิงไม่เด็ดเด็ดเด็ดอย่าไม่ตายด้วยเพิ่งจะบอกว่าแม่นอยู่เมื่อกี้นี่ไม่แม่นซะแล้ว เฮ้ยนี่มันช่องอะไรครับ เฮ้ยคลังแสง ปืนอะไร reflex อุ้ยยิงเป็น reflex ไซอิเล็กทรอนิก เขายิงกระแสไฟฟ้าเหรอครับ มาดูกันว่ามันยิงอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้ อนุภาพ นี่มันอนุภาพ อนุภาพ มาไม่กลัวอะไรแล้วมีปืนใหม่แล้วมีไอดอลใหม่แล้วไอดอลใหม่ไอดอลใหม่ คุณยิงแป๊บเดียวเฮ้ยสไลด์แบบ Far Cry ก็ได้เอายิง ต่อยกระจายเลย สไลด์แบบ Far Cry ได้ด้วยครับแล้วก็ยิงทันทีเลยซึ่ง Far Cry นี่ยิงไม่ได้หรือเปล่าวะยิงได้หรือไม่ได้ไม่รู้ครับ wind walk ไปแล้ว ที่รู้ Far Cry มัน wind walk ไม่ได้ชัวร์ low energy อุ้ย สไลด์มาไม่กลัวชุดขาดเลยวะ ชุดมันยิ่งโยเก่าอยู่เนี่ย ไม่ใช่แม่งสไลด์ไปสไลด์มาตูดขาด เฮ้ยมึงยิงอะไรกันอยู่อะ รู้สึกว่าไซโคกำลังจะสู้เพื่อชาติอยู่ครับเราต้องรีบไปช่วยไซโคเอ้ยโอ้โห มันต้อง tag เป็นแน่แท้บานเลย ให้ tag มีให้ tag กันบานเลยครับ เพิ่งรู้ว่าเกมนี้นี่ จุดเด่นมันอยู่ที่การ tag เฮ้ย เห็นเหรอเห็นเหรอฮะอัด เฮ้ยเดี๋ยว เราเอาปืนนี้แหละดีแล้วครับไม่ต้องเปลี่ยนปืน เมื่อกี้เกือบจะกดเปลี่ยนปืนละ โวน reflex เอ้ย energy หมด ไม่ไหวแล้วต้องจัดการอุ้ยไม่โดน อุ้ย3 นัดตาย Prophet มาแล้วมันแตกต่างจากคนอื่นอ๋อมันกำลังชมเราอยู่ว่าเราเก่งนะครับรับมือยากเอ้ยโหยิงไม่โดน จริงจริงรับมือไม่ยากอย่างที่คิดครับมึงเอางูมาปล่อยกูก็ตายแล้วเอ้ยอะไรอะไรเอ้ย ระเบิดโอ้โหระเบิด burn energy กูหมดเลย แค่มึงเอาอะไรงูเกงกองอ่ะเอามาโยนใส่ชุดเข้ามาในชุดนี่ก็ตายแล้ว เอามึงเดินผ่านกูเฉย บางครั้ง AI มันจะงงๆนะครับ AI นี่เฮ้ย โอ้แม่งเยอะว่ะ คือคุณมึงจะเยอะไปไหนนี่ผมเล่น normal นะเล่นแค่ระดับ soldier ป่าวะ normal ครับ โอเคถือว่าเป็น normal เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหยิงมาจากทางนั้น เปลี่ยนปืนเลยเปลี่ยนปืนเลยเอาปืนนี้แหละ รู้สึกว่าได้ยิงแม่นกว่าครับ3-4 ตัว สาดกระจายเหลือ55 นัด เดี๋ยวก่อนรอ wind walk โอเค เห็นเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า ยิงทีนี้เอ็นนิดโอ้โหโอ้โห burn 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 เอาปืนไฟฟ้ามายิงเหรอ สู้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ เราจะทำการสไลด์สไลด์แล้วยิงอ้าวไม่มี <laughs> อดรอเลย เปลี่ยนเป็นนี่อะไรครับ นี่ปืนอะไรครับ เดี๋ยวก่อนขอเข้าซอกนี้ก่อน อีกไม่ไกลครับใส่ silencer ได้ใส่ scope มันเป็น combat shotgun เหรอ shotgun อะไรเป็นอย่างงี้ครับไม่น่าใช่ครับ เอ้ย โอ้ย ลูกธนูครับโอ้โหสิ่งที่เราโปรดปราน แหมได้มาสักที เหลือ9ลูก มา wind walk ก่อนเลย ข้างหน้ามันต้องนั่นไง
Psycho, I'm through.
ไซโคกำลังมาแล้วโอ้โอ้โอ้จาพนมจาพนมยิงปากหัวเก็บลูกธนูก่อน เก็บลูกธนูครับเฮ้ย ป้อมปืนไข่และไข่ตลุ้ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันเห็นเรา มันไม่เห็นเราแน่นอนเลยครับฉะนั้นเราจะยิง เราจะอุ้ยมันเห็นกูยิงเลยทันที แหมทำงี้ได้ไง ทำอย่างนี้ได้ยังไงระเบิด ขนาดเฮลิคอปเตอร์กูยังล้มมาแล้วป้อมปืนแค่นี้มันไม่คะน้ามือครับ มันไม่คะน้ามือ เสียงไซโคว่ะข้างหน้าเนี่ย เสียงเหมือนไซโคไซโคอุ้ย เกือบยิงแล้วนะ Let's go เฮ้ยจะถึงโดมหรือยังครับจะถึงปกรณ์ลำจะถึงหรือยังนะกูจะไปกู้โลกแล้วกูจะไปนิวยอร์ก เราต้องไปข้างในนี้ เราจะไปพร้อมกับคนของเรา มึงมีคนแล้วเหรอ มึงมีพวกก็เหรอ
Been a team player.
มึงรู้เราเป็นทีมกันเสมอทีมอ่ะเฮ้ยอะไรอ่านใจ
I'm not going anywhere until you give me some answers.
อ่านใจ เราจะ ไม่ไปไหนจนกว่านายจะบอกคำตอบฉัน
Yeah,
ใช่ฉันจำได้แล้วกูอ่านใจมึงเมื่อกี้นี่เอง
I remember.
เยี่ยมมีเทคนิคการอ่านใจด้วยครับ
Most of them are
กด
debt slaves.
ESC ไซ โค
Cell owns our energy, all of it. You can't pay your bills, you have to work it off.
เซลล์ได้ครอบ ครอง energy ของเราไว้
Of course, you never do, that's the beauty of it.
อัด หน้าอัดหน้าเอ้า
You get stuck in that work-away debt scheme for life.
อุ้ย หัวแม่งหัวเหล็กนี่ หว่ายิงอัดหัวปุ๊บแม่งขึ้นไปข้างบนเลย ครับเดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้ดูว่า
There's no other choice. Well, there is one.
โอ้แม่งง้างได้
Fight.
แทบจะแบบสายขาดเสียวสายขาดเลยเนี่ย
Here, let me show you what Cell have been up to while you've been sleeping.
<coughs> ถ้าเปลี่ยนเป็น อันเนี้ย อันนี้คือน่าจะเร็วที่สุดครับ
Maybe you'll understand then.
แล้วก็อ้าวตัดมูวี่ทั้งนั้น นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ตรงนี้มี มันเป็นโดมเหรอ ในนี้เราเข้ามาในโดมหรือยังครับ รู้สึกว่าโดมจะเป็นสิ่งที่ สร้างขึ้นมา ครอบคลุม พื้นที่ไว้
Welcome to New York.
นี่คือนิวยอร์กเวอร์ชัน2ไง
Version 2.0.
2.0 2.0 โอ้โห
What have they done?
<coughs> ดูนิวยอร์กครับ เขาทำอะไรเนี่ย พวกมันทำอะไรกับนิวยอร์กเนี่ย อ้าวคนบี
The city has an energy signature.
เมืองนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังงาน
Why is that?
ทำไมล่ะ
It's Cell.
เพราะว่า เซลล์
They're channeling energy from alien technology,
กำลังสะสมพลังงานจาก alien technology
running their entire global power grid off a single Ceph machine inside this dome.
เพื่อที่จะ ยึดครองโลก เหรอ
It can't be that simple.
มันทำไม่ได้ หรอก
Really is, mate.
มัน ทำได้จริง
You kill the power, you kill Cell.
เหมือนที่นายได้ ทำลายพลังงานทำลายเซลล์ไง
It's simple as you like.
มัน ก็เหมือนกันแหละ
No, the Alpha Ceph showed me a vision.
ไม่เหมือน อัลฟาเซฟ ได้
We've been through this before. There's got to be a connection somehow.
โชว์ให้ฉันเห็นแล้วว่า เราเคยผ่านมันมาก่อนอะไรวะ
Prophet, the aliens are gone.
โปเป็ดเป็ดโป เอ เลี่ยนมันตายหมดแล้ว
You finished them off yourself, just a few waifs and strays left.
นายฆ่ามันเองอ่ะจำ ไม่ได้เหรอ อ้าว
No, there's something more.
ไม่ มันยังเหลือ อีก
If we can just find a hint.
เราต้องหามัน เราต้องหา หลักฐาน
Somewhere here,
ต้องหาเบาะแสอะไรอย่างเงี้ยครับ
a clue.
Listen, while you were off hunting some super alien that didn't even exist,
ฟังนะ ระหว่าง ที่มึงกำลังเสียเวลาตามหาเอเลี่ยนที่มัน ไม่มีอยู่จริงเนี่ยเซลล์กำลังจะยึดครองโลก
Cell were busy taking over the world.
เรานะเว้ย
We need you back in the here and now, boss.
เราจำเป็นต้องให้นายกลับมาที่นี่เดี๋ยวนี้
We need you to help us stop Cell.
เข้าใจไหม เรา ต้องการนายที่จะช่วยหยุดเซลล์
There's more than your revolution going on here.
มันมีอะไรมากกว่าสิ่ง ที่นายต้องการตอนนี้นะ
I've seen this.
ฉันเห็น มัน
Cell are toying with powers they can't begin to understand.
เซลล์ กำลังเล่นกับ พลังงานอยู่พวกเขาไม่มีวันเข้าใจหรอก
Whatever they're doing,
เล่นกับพลังงานอะไรครับ
it's going to bring about the end of the world.
อะไร ก็ตามที่เขาทำ มันกำลังนำโลกไปสู่หายนะ
We have to shut them down.
เราต้องหยุดมัน
Fucking right we do.
ถูกต้องแล้ว ไป
Let's get moving.
ไป ไป ไปก็ได้ครับ โอเค ฉะนั้นจากนี้ไปเราจะเริ่มมากอบกู้โลกกันใน part หน้าเลยแล้วกันครับ ยิ่งเล่นมันเริ่มมันครับ ขอบคุณเกมจากwww.gamefilling.com ด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้ลองสัมผัสเกมนี้เนี่ยก็คงไม่รู้ว่ามันสนุกยังไงนะครับ ก็อย่าลืมไปแวะไปเวียนไปเยี่ยมไปชมนะครับเผื่อจะมีของที่ท่านต้องการหรือว่าเกมที่ท่านต้องการก็เป็นได้ ฉะนั้นวันนี้ See you again today เสือปืนครับ